สิบสี่ครับสิบสี่
แน่
ป่าโนนชาติเจ็ด วังตาดทองหนึ่ง
อืม
สิริพันธวงศ์สี่ วัดรังสีเจริญธรรมสอง วัดป่าแก้วมงคลหนึ่ง วัดศรีทองอินห้า วัดป่าเหล่าอุดมสอง วัดป่าบันพรสาม วัดสามัคคีพัฒนาสี่ วัดป่าวิเวกธรรมหนึ่ง วัดหนองนกเขียนสอง เมตตาสิริธรรมหนึ่ง ห้วยบอสอง วัดป่าวังเทวาหนึ่ง วัดป่าวังอ่อยหนูสอง วัดป่าโนนงิ้วสอง วัดป่าประธานพรสี่ครับผม
เอ้า ประธานพรก็มาอยู่บ่ก็เห็นเจ้าวัด
มาอยู่ครับเห็นเพิ่นอยู่ครับ
เจ้าวัดมาอยู่
วัดใดบ่มีซื้อบัดนี้
วัดใดบ่มีซื้อยกมือขึ้นครับผม
นานลงอุโบสถไสมื้อนี้
วัดป่า วัดป่านาสารบ่มาวัดสุกเกษมบ่มา
ลงอุโบสถลงอุโบสถอยู่มื้อนี้ เออ บ่ได้มาแม่นบ่ บ่เห็นวัดป่าศรีสาร บ่เห็นวัดหนองไผ่
ไปห่วงหยังซะอุโบสถสวดแต่ก็ได้ตัว อืม กฐินได้เงินเด้มาอุโบสถบ่ได้เงินเด้มันจะเสียเงินเด้ <laughs>
เรียกมา
บ่ สาวาส <laughs> สาวาส เอ้ย <laughs>
ว่าหายหายเดียว อันนี้เรียกเลยฟันนี่
มื้อนี้เลี้ยงเนยแล้ว อืม
ข้าวกล่อง
มีอีกก็พุ่นแล้วลอยกระทงแล้วบัดนี้ บอกกันมาตัว
จมซ้อน้ำขึ้นติ
อืม
น้ำขึ้น
ลุงพลลุงพลบ่ทันได้คล่องปานใด
ไหนล่ะ
เอาว่าหันก็ยังเบียงแล้วบัดนี้ยังไปคุ้มอีกยังบัดนี้
ลุงลุงพลป้าต้อยนี่ว่าบ่บ่แม่นลุงพลป้าแตน
สองสามมื้อถอยหลังนี่บ่
ว่าหันก็ยังเบียงไปแล้วบัดนี้ไปคุ้มอีก วันที่สิบเอ็ด หลุดเป็นเด้ ข้อมูลมันหลุดเป็นเด้
เอ้า
เดี๋ยวมาเบิ่ง
ทั้งพุ่นนั่นน่ะบ่ทั้งนี้คือว่ามาเต็มพี่
พอดี
ฮะ
พอดีแล้วครับพอดีแล้ว
บ่
แต่ว่าทางนั้นก็เต็มบ่ทั้งหมด พอดีอาจารย์เด่นนั่งพอดีเต็ม
อ๋อมันเป็นน้ำเมียงเถอะดิ
เออโอ้โอเคเลย ได้กินมันซื้อก็เยี่ยมแล้ว
อยากเอาเอาจักหน่อย
ลืมแล้วคนสองตัวบ่ได้หามาให้สร้างเพิ่นมันเลยบ่ได้ติดให้
ได้ล่ะ
พัดลม
เครื่องออกเครื่องไม่บ่
เอามาวางแต่สลอง สลาหรอผม
โอ้
ของเขา
โอ้เขาดังทรงเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
จักผมบ่รู้เด้อ
ฮะ
รวมเบิดทั้งลำโพงทั้งอิหยังเขาก็บ่บอกมูลค่ามันผม
โอ้
คาดว่าสิอยู่จักสองสาม
คือดีแท้ว่า
สอง
สองแสนขึ้น
พวกบ่บอกมูลค่านี่มันสมัครแท้
เขาบ่แจ้งเขาบ่แจ้งมูลค่าเลยผม
เออ
บ่รู้ราคา
ยามาฮ่าบ่ได้เด้อยามาฮ่า
ยี่ห้อยามาฮ่ายามา
ยามาฮ่าแต่ว่า made in
เมนน่ะมี
made in China เด้บ่ made in Indonesia เด้
ว่าแต่มันเป็นยามาฮ่า
เดาเดาเบิ่งนี่จักสองพุ่นแล้วผมสองแสนแล้วเบิ่งช่วง เอาเทียนเว้าแม่อย่าให้มันเงียบไปละ
ลำโพงสิบตัว
เว้ายังก็ได้
โอ้
เอาเจ้าดีเลยผมบ่ได้เว้าแห้งเลยผมค่อย
เออ
เป็นสมราคาแล้วเนาะ
สมราคานี้แต่ว่าฟังเสียงเนี่ยมันเอา ยังว่าเล่ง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 อยู่สนิทดิ
บ่
เออ
เออสิมาลอย
เพิ่นเร่งอยู่ดิติ
เร่งแบบนี้
เออว่าเล่ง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 สนิทดิ
ๆเอามาให้เขาบ่บอก เขาบ่บอกมูลค่าผมก็เลยบ่รู้
เออ
เพื่อวันใด
รู้แต่ลำโพงคู่ตั้งอยู่ข้างนอกหรอผม
เออ
ตัวละสองหมื่นห้าพัน
โอ้
เออเขาจะจ้าเลยเหรอ
สองตัวตั้งอยู่หน้าหมื่นแล้วกัน
เออ
โอ้
อันเขาไปแล้วหาถามเบิ่ง
นอกนั้นบ่รู้
เออ
ถามเบิ่งหน้าเด้อพระคนมาลง
บ่นั่นบ่ได้ดอกเอาซ้ำมันเสียงดังพอละ
แต่ว่าวนได้ยินสองตัวนั่นก็ได้ยินหมดแล้วผม
เออ
คู่เดียว
มันเสียงดังที่เจ้าเกียร์เนี่ยเอาละย่ามที่ที่ต้องการเสียงดังเนี่ยมาตึ๊บตึ๊บตับตับนี่โอ้ยขัดใจได้เลยเนี่ย
ว่ามันใช้งานดีๆจังจังไดหรอกว่าผม
สันทดลองอยู่ว่าสันไปโพกอยู่อยู่เว้นเว้นอยู่
มันเป็นจังซั่นล่ะผม
สามเณรลงอุโบสถร้อยร้อยสองว่าติ มาเติบ
โอ้
ติดการเสื่อมต่อ
เบิ่งยี่ห้อไมโครโฟนเลยผมเอามาใส่ก็ได้ตัว
มีหยังล่ะยี่ห้อหยังล่ะ เบิ่งล่ะมาไอ้ใส่กันน่ะมันดัง
นี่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 เพิ่นไอใส่ตัวนี้อันเดียวกันนี่ละอันเดียวกันเดียวกันละเอาไอรถ
ก็ยังว่าใกล้ลำโพงบัดนี้มันบ่ห้องบ่แซวนี่มันได้การอยู่ดิ
เส้นไลเซอร์มันตัวนี้ของเยอรมัน
มันบ่หอนดิ
ล่องไปเว้าอยู่ที่ไกลลำโพง
นั่นเห็นบ่น่ะตอนหน้าลำโพงคักนี่
บ่แม่นพูนอยู่พุ่น
บ่แม่นนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
ก็แม่นห่วย
พ่วงเข้ากันเบิดแล้ว
เออ
ผู้ว่าลองพ่วงใส่กันลอง
พ่วงกันเบิดแล้ว
เออ
เป็นยังไงบ่
เขาควงสิ
จังสุด
นี่สามารถขับอีกเครื่องหนึ่งสองเครื่องได้ดิตัวนี้ ต่อพ่วงขับอีกได้อีกดิ
มัน
ไม่ไม่มันสำคัญเลยไม่มัน เดี๋ยวสิว่าเด้
เอามันบ่ดูดปากเราที่ว่า ว่ามีตอนที่โซเฟ่
ไม่บ่ได้คันอยู่เหยียบนี่สิบ่เป็นหยัง
บ่
เออคันอยู่คันอยู่พื้นก็ลอง
บ่
คันบ่มีสายดิน
โอ้
บ่มีสายดินบ่อยู่พื้นอยู่พื้นบ่เป็นหยังแล้วเดี๋ยวบ่เป็นหยังแล้วเนาะ
เรียกว่าได้แน่ทีละ
โอ้มันจะเต็ม
วัดป่าทางสะอาดครับ
เพิ่นบ่มา
บ่มา
บ่
ซีซีซีกับมาโลกับบ่มาแล้วผม
มา
ใครก็บ่มา
น้องไผก็บ่มาบ่เพิ่นว่า
มันจบแล้วพระราช
หึ
เออจบแล้ว
สรุป
ไม่บอกหรอก
มาแล้วบ่บอกครับผมแต่ว่าสิอยู่นำกันนะครับผมสิที่
เพิ่นว่าจั่งใด
บ่ดี
นะ
ภาษาเพิ่นลงวัดเพิ่นทหาร
เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นบ่มาก็เอารถแล้วรู้จักเบิดแล้วเด้
โดยมากก็จะฆ่าทักเทพ
เออมันจะเทพปูนวันพระนะเอาเอารถแล้ว
ไม่ออกหลายนี่ประเทศ
เออ ธรรมดา
มาซอยนี่
สรุปติ
ลงมาซอย
เอาสรุปสรุป
เห็นใจยี่ดอกไอ้มันก็ได้
ประเทศวันพระก็โยมบ่มี
ล่ะเว้าติดกันนะสลามันจึงดี
อันนี้มาตีสงฆ์นี่นี่
ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวาก
าโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
โย ปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอคาสังเกพันเตเทโรเดตุปาติโมขังอุเตสิ
จองไว้จองไว้
Is Uposatha today is one hundred and two monks
มันก็ส่งข้อความมา ปัญหา
and
มีโยมมีโยมมาใส่ตัดหญ้าวัดได้ได้ไปเบิ่งนำเขาเจ้า ลงมาตัดหญ้า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมลืมตัว วัดป่าซาโคคอนอีกองค์หนึ่งเป็นร้อยสามเด้อ
หืม เนี่ย
เป็นร้อยเป็นร้อยสามเด้อ
Is uh,
กลับมา
huh?
ไม่แล้วครับ
one hundred and three monks or group THUNGSAWANG group today
หนึ่ง เป็นร้อยสามเนาะ
is for give drink
ได้หรือบ่ร้อยสาม
water for monk
เออ
five thousand baht and give monk of uh, Patimokkha three thousand baht. เอาเปิด
มาเรียบร้อยแล้วเนาะ
มา
โอสัทธการโนตุปุเบนวาวิทังปุวกิจังกาตบังหูติปัญหานะสัมมัจจานันจตถาปฏิปุจจานันจอาสนะปัญจปนันจปาริยปริโภจนิโยปัฏหะปนันจ ชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหารานันจเตสัญเยวะอากาตุโปสถานังปาริจิกิยาปิอาหาระนันจอุตุขานันจภิกขุกานาจภิกขุนีนะโมวาโดจาติตัทธปุริเมสุจตุสุกิเจสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะทิตายนัตถิอปราดิเตนิภิกขุนังวัตตังจานันเตหิภิกขุหิปิกตานิปรินิมิตานิโหนติชันดาหารโนปาริสุทธิอาหารนานิปนายิสังสีมายังหัตปาสังวิจังหิตวานิสินนานังภิกขุนังอภาวโตนัตถิอุตุขานังนามะเอตกังอติกตังเอตกังวสิทันติเอวังอุตุอาจิกขนังอุตุนิธาปนาสาสเนเหมันตยิมหวัสสานานังวเสนตินุโหนติอะยังวัสสาโนตุอิมัสมินเจ้าตุมหิสัตตะจาอุโปสถาเอกาจะปะวารณาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโตปัญจจะอุโปสถาเอกาจะปะวารณาอติกันตาเอโกอุโปสโทอวสิทโธอิติเอวังสเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังหาเรตบัง
เอวัง
ภิกขุกะโนนานามาอิมัสมิงอุโปสถะเกอุโปสถะทายสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกะโนนาอิมัสมิงปนะอุโปสถะเกตะยุตระภิกขุสตังสันนิปติตังโหติอิติสเปหิอายัสมันเตหิภิกขุกะโนนาปิธาเรตบา
เอวัง
ภิกขุนีนะโมวาโดปะนาอิดานิตาสังนัตถิตายนาทิอิติสการโนกาสานังปุปกิจจานังกตตานิกรโนกาสานังปุปกิจจานังปกติยาปรินิธิตตาเอวันตังนาววิทังปุปกิจจังปรินิธิตังโหติอิสมิเตจะปุปกิจเจสเจโสดิวโสจาตุตสีปันโนระสีสามกีนะมัญญตโรยะถายะอุโปสโทจาตุตโสยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังอุโปสถาระหะจัตตารโรวาตโตวะอติเรกาปกตตาปาราจิกังอนาปนาสังเหนาวะอนุจิตาเตจะโคหัตถปาสังอวิจหิตวาเอกสีมายังหิตาเตสัญจวิกาลโภจนานิวเสโรดุสภากาปฏิโยเจนนิจันติเตสัญจหัตถปาเสตปาสโตวะหิกรโนวเสนวเจตโบโกจิวจนิยปุกโลเจนะติเอวันตังอุโปสถกัมมังอิเมหิยตุหิระคันโนหิสังกะหิตังปัตตะกัลลังนามโหติกาตุงยตรูปังอุโปสถกัมมัสสะปัตตะกัลลัตตังนิตวายดานิกริยมานุอุโปสโทสังเหนะอนุมาเนตโบ
อุปกรณะปุปกิจจานิสมาเปตวาอิมัสสะนิสินนัสสะภิกขุสังฆัสสะอันมัตติยาปาติโมกขัง อุเดสิตุงเทสนังกโรมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อัจจุโปสโทจาตุดาโสยะดิสังหัสสะปะตะกัลลังสังโฆอุโปสะหังกะริยปาติโมขังอุเดสยะกิงสังหัสสะปุปกิจจังปาริสุทธิงายสมันโตอาโรเจทาปาติโมขังอุเดสิสามิตังสเบวสันตาสาธุกังสุโนมมนัสสิกโรมะยัสสะสิยาอาปติโสอาวิกริยาสันติยาอาปติยตุนหุยภาวิตบังตุนหุยภาเวนะโคปะนายสมันเตววานิหิสิกขิตบันติ
สา อ่าถวยถวยถวย
โอ้บ่ฮอดชั่วโมงเด้อเดี๋ยวนี้
บ่ฮอดก็ดีแล้วบ่ฮอดก็ได้
บันทึกไว้อยู่บน บันทึกเสียงเจ้าของไว้อยู่ว่ามื้อนี้
บ่ทันได้ว่าหยังจะได้ บ่ทันได้ว่าหยังจะจะเดือดร้อนไหมล่ะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอ เตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัมปดา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพดา นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพดา นะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ โอวาทปาติโมขังติหิกาทายิ อันติปรมังตะโกติติคา นิพพานังปรมังวาดันติพุทธา นาหิปปาสิโตปรุปคาติ สามโนโหติปรังวิเหทยันโต สัมบะปะปัสสะอาการนังกุศลสุปสัมปดา สาจิตตปริโยราปนังเอตังบุทธานาสาสนัง อนุปาวาโดอนุปคาโต ปาติโมเกจะสังวโร มาตัญญุตาจะภัตตสมิ ปัตตัญจะสยนาสนัง อาทิจิตเตจะอายุโบ เอตังบุทธานาสาสนันติ
ปาติตังมิดังเตนะ
ภะคะวะตาชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ สัมปันนาสีลาภิกขเววิหารตาสัมปันนาปฏิโมกขา ปาติโมกขสังวารสังวุตาวิหารทาอาจารโคจารสัมปันนา อนุมัตเตสุวเจสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิกขาสิกขาปเรสุติ ตาสมาธิหัมเมหิสิกขิตวัง สัมปันนาศีลาวิหาริสามาสัมปันนาปาติโมกขา ปาติโมกขสังวรสังวุตาวิหาริสามาอาจารโคจรสัมปันนา อนุมัตเตสุวเจสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิกิสามาสิกขาปเรสุติ เอวัมยิโนสิกิตปัง
จิตตโตตัง
ปรกมากาเมปนุดาพระมนัง นา มหายามุนิกาเม เนกตามุปปัสสติ กายิลาเกกยิลาเทนังกันหาเมนังปรกเม เสติโหหิปริปาโช ปิโยอติระเทระชัง อากาตังดุกตังเสโย ปัสสะตปฏิลุกตัง กาตัญจะสุขตังเสโย ยังกัตวานานุตปติ อุโสยธาดุกาหิโต อาทาเมวานุกันตติ สามัญญังดุปรามาตังนิรายาโยปคัจติ ยังกินกิสิกิลังกัมมังสังกิริตัญจยังมตัง สังกัสสรังพระมจริยังนาตังโหติ มหาปารันติ
สุดต่อไป
ประกาศวิทยาวัฒน์ อุโบสถต่อไป สีต้องยินมาบ่เนี่ยโอ้หลวงปู่มาอยู่เนาะโอ้เจ้าวาดมาอยู่เนาะ
สีทองอินเด้อ
เตรียมทาวัดศรีทองอินนะปู่เด้อเจ้าภาพใหญ่เด้อ
หลังจากนั้นแล้วสอบนักธรรมบัดนี้เมื่อใดทำโททำเอกอะ
สอบนักธรรมกับสอบนักธรรมกับทำโทษทำเอกสอบ
วันที่เท่าใดบัด
ปาสุทธวาสวันที่สองพฤศจิกา สองสามสี่ห้า
เออ
สี่วัน
ไปนอนพุ่น
เตรียมตัวไปนอนพุ่น
เออ มีหยังอีกบัด
คนละเรียนไทยสุทธาวาสเรียนไทย ทางไปภูพาน แต่ว่า เดี๋ยวไปนอนพุ่นเด้ นอนวัดในตึก ตึกหลวงปู่มั่นเลย
เฮ็ดหยังจึงบ่คิดเฮ็ดนั่นล่ะเนาะ
คันมันสอบอยู่แต่ลางสลาโอ้กวางขวางดีฝนตกก็บ่ย้าน
เออ เออ
อันนี้รถสองแถวหับส่ง
เออน้ำจัง
เออ
ผู้ใดสอบแล้วก็ต้องนั่งรอนอนรอกันอยู่หั่นถ้าผู้
ได้ดี
เออ
สุดท้ายเมียส่งบัด
เป็นหยังจึงเป็นจังซั่น
ยัดหมูไปรถเอวสองสามคัน
เออ เป็นหยังจึงเป็นจังซั่น
มันจังมันง่ายโพด
ธรรมดาลามันจังบ่นั่น
คือมันง่ายเกินไปก็บ่ดีแม่นบ่
มันอยู่ใกล้หม้องกินหม้องนอนโพด คันนอนอยู่หั่นกินอยู่หั่นมันง่ายโพด
มันสิหลับมันสินอนหลับ
<laughs> มันสิเป็นหมูโพด
เออ มันสินอนหลับ
แต่ว่าบ่เป็นหมูแต่ว่าก็เป็นเครื่องคือกันเด้อ
End end of
ยัดหมูมาคือกันบ่ยามมาสอบเลย
on the full moon
อันนี้หันเป็นหมูนอนเดี๋ยวมาพี่เป็นหมูหมูยัด
next next uposatha on
วันที่
ที่ใดก็สามสิบเอ็ดติ
ที่สองเด้อเตรียมตัว
บ่ สามสิบเอ็ดบ่ บ่อุโบสถวันที่สามสิบเอ็ดบ่วันที่เท่าใด
เออสามสิบเอ็ดอุโบสถ
สามสิบเอ็ด thirty first
กฐินลอยกระทงกฐินมื้อ สุดท้ายลอยกระทงสิบสองเดือนเดือนสองเพ็ญ
thirty first October in ลอยกระทง Day on the finish full moon
แต่ว่าเพิ่นก็ให้พักผ่อนมื้อหนึ่ง
okay on
วันที่หนึ่งให้พักวันที่สองให้ไป
วัดศรีทองอิน บ้านเหล่า sub district เจริญศิลป์ district province สกลนคร Today is for the drink and the sheet from ครูบาช้าง and Thomas Herawan.